สวัสดีค่ะดีนะคะช่อง Dreamy jung channel ค่ะ ก็วันนี้นะคะดีจะทำคลิปไปเที่ยว vlog กับเพื่อนนั่นเองนะคะ ซึ่งจะบอกว่าไม่ได้ไปเที่ยวไหนไกลเลย ก็คือไปแค่แบบห้างแถวบ้านนั่นเองนะคะ ก็คือจะบอกว่าตั้งแต่เปิดเทอมมหนึ่งมาใช่ไหมก็คือแบบได้เจอเพื่อนน้อยมากแล้วก็แบบปิดเทอมยาวเลยนะคะ ก็คือแบบไม่ได้เจอเพื่อนนานมากเลยนั่นเอง ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้ดีมจะทำอะไรบ้างนั่นเองค่ะ แย่งเราทำแล้วหนึ่ง
จะเป็นยูทูบเบอร์แทนดี อาหารมื้อเย็นของเราสอง
มือกลางวัน
เอออาหารมื้อกลางวันนะคะทุกคน ชื่ออะไรคะ
อยากจะเล่ามากก็คือเนี่ยมาถึงประมาณ สิบโมงใช่ไหมแล้วนี่บอกว่าจะออกจากบ้านเที่ยงทุกคนอยากจะให้ดูเวลามากเอาเวลามาดูซิว่ามันกี่โมงเนี่ยจะมันจะแบบมาถึงก่อนแล้ว
ก็เดี๋ยวเราจะไปถ่ายโฟโต้บูธกันค่ะ ตู้ก็คืออยู่ด้านหน้าแล้วก็มีคิวก่อนหน้านี้สองสามคิว อันนี้เราก็ได้มาแล้ว
เราก็ได้แบบ
ซึ่ง
แผ่นละหก
คนนี้กดไม่รอกันเลย
ขอโทษได้ไหมนี่ไม่ได้ตั้งใจนะ
อันนี้
แต่ว่าสวยมาก
เราจะไปกินบันนี่กันนะคะ ซึ่งเสียงดังมาก อันนี้เป็นแพนเค้กนะคะ ตอนนี้เรากำลังขับมอเตอร์ไซค์นะ
ตั้งใจขับมากอะ
ไอถือเองถ่ายเอง รู้สึกเหมือนเป็นเด็กแว้นมากเลย
รู้สึกกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง
ตอนนี้โตแล้วเหรอ
เออ เด็กเฮ้ยเอ้ยเออน่ารักสองเลย เดี๋ยวมันเดี๋ยวแล้วใครจะขับถ้าเกิดมันหมดอ่ะ
ก็มันหมดก็ไปคืนเขาดิ
แล้วใครจะขับเห็น
เดี๋ยวไหมเราจะขับไปด้านหลังนะทัวร์เซนให้ดู ก็คือขับรอบแรกไม่หนักใจ
ใช่แล้วมาต่อรอบสอง
ทุกคนอยากเห็นรถโดนชนไหม
ยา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  สนุกไหม มันแรงเหมือนกันนะเนี่ย
กล้องก็จะสั่นนิดนึงเพราะทางขรุขระ
ขออภัย
เฮ้ย พอมั้ง
อุ้ย กระเป๋าตังค์ตก
อันนี้ขับมอเตอร์ไซค์เสร็จแล้วนะคะก็คือ
สนุกว่า
แต่ว่ายังยังยังอยากขับอีกใช่ ก็คือเนี่ยทางกระเป๋าตังค์ตก
ส่วน
และนี่ก็ไม่รอ
<laughs>
ไป แม่ น่ากลัวมากเวอร์อันนี้คือนั่งรอบที่สามแล้วนี่นัดแม่ไว้ว่าจะกลับตอนนี้แล้วแล้วก็คือมานั่งไว้มอไซค์อยู่แล้ว
แม่อย่าโกรธอยู่นะคะ มา ไปฝั่งไหนอะฝั่งไหน
ฝั่งไหนก็ได้
อุ้ยฝั่งฝั่งวะ
ไม่เป็นไร
ย้ายคนขับแล้วค่ะทุกคน
ไปยา
เขาสนุกเขาแหละ คนนั่งนี่ก็เสียวอะอุ้ยดินมันจะชนดินมันจะชน อุ้ยดีดี เกือบ เกือบชนอะเมื่อกี้นะทุกคนมันเหลืออีกคืบเดียวอะจะมาเถียง นี่ได้ทำประกันชีวิตไว้ ไม่งั้นนะได้ ใช่มาก ก็คือเราจะไปแล้วนะคะทุกคนเราจะกลับแล้วก็
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
บ๊ายบายใครอยากให้เราทำคลิปด้วยกันอีกก็คอมเมนต์มา
อย่าเลยอย่าเลย
อย่า ทำไมอ่ะไปแล้วบ๊ายบาย